สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ 5 มิถุนายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 8 กับ 1 0 1 0 3 0 6 0 8 8 0 8 1 8 3 8 6 0 3 3 0 8 1 1 8 3 1 1 3 นะคะ 781 033 815 ก็ 483 จับคู่ก็ 0330 3883 3113 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 6 กับ 9 3 กับ 2 60 62 63 69 92 93 96 99 926 396 362 360 จับคู่ก็ 3663 9229 6226 3993 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สามัคคีกับสามัคคีวีหรือเฉพาะกิจ VIP ลาวพัฒนา แต่วันนี้น่าจะเป็นสามัคคีวีนะจะไปเข้าลาวพัฒนาเด้อวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงพัดลมมันจะดังหน่อยเด้อ ร้อนมาก ถึงมากที่สุด